ครับได้แก่ คุณภวัตจิตสว่างดี
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
รางวัลต่อไปนะคะ รางวัลการส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น ผ่านภาพยนตร์หรือละคร จนเป็นที่รู้จักในแวดวงชาวไทย Japan Expo Producer Award ได้แก่ คุณณัฐพลมงคลสวัสดิ์ค่ะ
เย้
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมรางวัลต่อไปนะครับกับรางวัลนักแสดงซีรีส์ไทยยอดนิยมในประเทศญี่ปุ่น Japan Expo Popular Star Award นะครับได้แก่ คุณเจษพิพัฒน์ธีรพงศ์ครับ รวมไปถึงคุณนุชราสุมาณมิกุล
おめでとうございます。おめでとうございます。ขอถ่ายรูป ขอช่างภาพบนเวทีถ่ายรูปก่อนนะคะขอช่างภาพบนเวทีก่อนนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ ขอภาพเคลื่อนไหวนิดนึงนะคะ และเดี๋ยวต่อด้วยช่างภาพด้านหลังด้วยนะคะ ขอช่างภาพด้านหลังด้วยค่ะ สวยงามนะคะ โอเค ช่างภาพด้านหลังนะคะ ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตประกาศรางวัลต่อไปเลยนะคะ รางวัลต่อไปนะคะ รางวัลนักแสดงซีรีส์ไทยผู้สร้างชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่น Japan Expo Actors Award ได้แก่ คุณตะวันวิหกรัตน์ค่ะ จากภาพยนตร์นิชคุณเตชะไพบุญ
เย้ ว้าวยินดีด้วยนะครับกับเตนิวนะฮะ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ ช็อตแรกขอเป็นช่างภาพบนเวทีนะคะ ช่างภาพบนเวทีก่อนเลยนะคะ
แฟนคลับนะฮะอย่าแผ่วส่งเสียงมาหน่อยเร็ว
เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ขอช่างภาพกลางลานนะคะ ขออีกช็อตหนึ่งขออีกช็อตหนึ่งขออีกช็อตหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ
และรางวัลต่อไปครับกับรางวัลเกียรติยศสำหรับ ศิลปินไทยผู้เป็นที่รู้จักในประเทศญี่ปุ่น Japan Expo Music Award ได้แก่ คุณผลิตโชคอารี
おめでとうございます。おめでとうございます。ค่ะ ขอถ่ายรูปนะคะ ขอช่างภาพบนเวทีก่อนเลยนะคะ ขอช่างภาพบนเวทีก่อนนะคะ และจากนั้นนะคะ รบกวนขอแพนสายตาไปที่ช่างภาพด้านหลังด้วยนะคะ ช่างภาพด้านหลังด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถูกต้องครับ
おめでとうございますด้านหลังภาพสวยนะคะ เรียบร้อยค่ะ และนี่คือผู้ที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณยุพเรศเอกธุรปนังพร้อมด้วยคุณโทโมมิโคบายาชิ ผู้จัดงานในครั้งนี้ขึ้นมาเป็นเกียรติร่วมถ่ายภาพบนเวทีด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ はい、ここで、記念撮影を行いたいと思います。皆さん、ぜひステージの中央に
แฟนคลับครับ
寄っていただければと思います。
แฟนคลับทุกคนครับส่งเสียงหน่อยแล้ว ขอวิดีโอหน่อยนะฮะ
ขอสัญลักษณ์ infinity ด้วยนะคะ ขอสัญลักษณ์ infinity ด้วยค่ะ
ขอ Infinity ด้วยนะครับ ว้าว สุดยอดนะครับขอภาพนิ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ขออีกกล้องนะครับ ขอกล้องไกลหน่อยนะครับ ขอกล้องไกลหน่อยนะฮะ ถ้าได้แล้วให้สัญญาณด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับ เอาละครับแล้วรางวัลอีกหนึ่งรางวัลพิเศษนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปี เราจะมีรางวัล Golden Popular Award นะครับ ให้แก่บุคคลในแวดวงบันเทิงครับ ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดนะครับ และจะได้รับโล่พิเศษตกแต่งด้วยทองคำครับ สนับสนุนโดยห้างทองเยาวราชนะครับ โดยเราจะทำการเปิดให้โหวตตั้งแต่วันเสาร์ที่ 25 มกราคม 68 นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ และผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 14,730 คะแนน ในกติกาและการโหวตที่เรากำหนดนั่นเองนะครับ
ค่ะและผู้ได้รับนะคะคะแนนสูงสุดและได้รับรางวัลไปนะคะ นั่นก็คือขอแสดงความยินดีกับคุณผลิตโชคอายนบุตรค่ะ รางวัล Japan Expo Golden Popular Award นะคะ คุณก๊อฟผลิตโชคนะคะ มายกความรักกันเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
นะครับได้ไป 14,730 คะแนน
ขอกล้องหลัง ขอกล้องหลังหนึ่งช็อตค่ะ ขอกล้องหลังนิดนึงค่ะ ขอสักนิดนึงค่ะ กล้องหลัง กล้องหลังสวยไหม กล้องหลังโอเคไหม
ได้ไหมฮะ
งามนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะ คุณมากิคาวามุระเป็นอย่างสูงนะคะ ที่อุตส่าห์นะคะ สละเวลาอันมีค่ามามอบรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้นะคะ
เอาละครับ ขออีกหนึ่งรูปนะฮะ ให้แฟนคลับถ่ายนะฮะ เอาละครับ และในโอกาสนี้นะครับ เราจะมีการมอบกับรางวัลในลำดับสุดท้ายนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมขอเรียนเชิญคุณภัทรอนงค์ณเชียงใหม่ครับ รองผู้ว่าการด้านการตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ขึ้นมามอบรางวัลพิเศษ ขอกราบเรียนเชิญครับ และลำดับสุดท้ายครับกับรางวัลไทย Japan Legendary Artist Award
はい、本日ですね、最後の賞となります。
ไทย Japan Legendary Artist Award ได้แก่ คุณทัศยะคาเมนาชิはい、ここでですね、まずステージ上のカメラマン、ステージ上のカメラマン、そして動画撮ります。動画です。動画でございます。はい、動画です。ตอนนี้นะคะ เรียนเชิญคุณโจแล้วก็คุณโทโมร่วมถ่ายรูปด้วยนะคะ ステージのカメラマンお願いします。ステージのカメラマン。เวทีก่อนนะคะ บนเวทีก่อนนะคะ ขอช่างภาพด้านหลังด้วยนะคะ 後ろのカメラマンに目線お願いします。後ろのカメラマンに目線お願いします。はい。
ครับ เย้
中央の青いハッピのカメラマンに目線をお願いいたします。OK ですか？ OK です。ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ รูปภาพสวยงามมากค่ะ
และในโอกาสนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลบนเวทีนะครับได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับถึงกับการรับรางวัลในครั้งนี้นะฮะขออนุญาตเริ่มต้นจากคุณณัฐพงษ์เป็นท่านแรกนะครับ
ตัวผมเองก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับ Japan Expo นะครับ มาปีนี้ก็ 10 ปีครบทุกปี ก็ยินดีกับทางคุณโจมากๆกับการทำงานครั้งนี้อย่างยาวนาน แล้วก็ขอให้ Japan Expo อยู่ร่วมกับประเทศไทยไปอย่างยาวนานเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสนุกมีความสุขกันไปพร้อมหน้ากันทุกคนครับ ขอบคุณคุณโจและก็โทโมมินะครับ เราเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเสมอมาครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับพวกเรานะคะสาวๆนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดทันนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับ Japan Expo Thailand นะคะแล้วก็ขอให้มิตรภาพระหว่างไทยและญี่ปุ่นคงอยู่แน่นแฟ้นตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณJapan Expo Thailand Award นะครับผมที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเราก็ขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะขอบคุณ Thailand Expo Award นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ยินดีที่คอนเทนต์ของพวกเรามีโอกาสได้เชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำงานดีๆ เพื่อคนไทยและคนญี่ปุ่นต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ โอ้โห ก็ขอบคุณทาง Japan Expo นะครับ ที่มอบรางวัลคู่รางวัลนี้ถือเป็นรางวัลคู่รางวัลแรกของพวกเราพูห์พาเวลแล้วกันครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ มายืนข้างบนนี้กับ ศิลปินแบบผู้จัดที่เก่งแล้วก็ คือจริง ๆ ตื่นเต้นมากเลยครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานครับผม
ก็ขอบคุณมากๆครับ ทุกคนที่ ครับ ขอบคุณมากๆครับ ก็เราดีใจที่ซีรีส์ของเรา แล้วก็ผลงานของทุกๆคนได้ไปถึงประเทศญี่ปุ่น แล้วก็คนญี่ปุ่นชื่นชอบนะครับผมยังไงก็จะทำผลงานที่ดีต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ก็ พวกเรานะครับต้องขอขอบคุณ ท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ คณะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับ ที่ ทำให้เราได้มีวันนี้ได้มีรางวัลนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆของทุกๆท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับ Love you.
Thank you very much. ขออนุญาตเริ่มเป็นฝั่งนี้บ้างนะครับ แล้วก็ค่อยไล่ไปทาง ด้านซ้ายนะครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับท่านเอกอัครราชทูตประเทศญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทาง Japan Expo นะครับคุณเกิร์ลแล้วก็คุณโทโมะนะครับสำหรับรางวัล Best Thailand Hospitality and Privilege Award นะครับสำหรับ Thailand Privilege Art ครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ เป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะครับ ที่วันนี้ได้ รับรางวัลนี้ แล้วก็อันนี้รู้สึกเหมือนแบบว่าเป็นการ reunion ด้วยเพราะได้มาเจอคาเมซังด้วยนะ คาเมซัง写真見てください our photo โอ้ มีรูปเรา That was when like 15 years ago I just saw this and I'm like, "Oh my God." ได้ไหมฮะ ก็เป็นรูปของเรารู้สึกเหมือนได้มา reunion นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ให้รางวัลนี้พวกเราก็หวังว่า จะเป็นส่วนเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยให้สานต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับผมありがとうございました
เออ
この賞をいただいてとても嬉しいです。いつも応援してくれてありがとうございました。これからも応援してください。ありがとうございました。
อ่ะพูดญี่ปุ่นไม่ได้อันนิวครับ
ครับผมพี่เป๊กสักหน่อยครับพี่ สักหน่อยครับสักหน่อย
เดี๋ยวต้องโชว์เลยครับ โอ้ยยกใช่ไหม มาถึงบ่ายแล้วอ่ะให้คุณนิวบอกขอบคุณแทนสำหรับจาก Thailand Expo ด้วยครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ Japan Expo นะคะขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมนะคะ ก็คือครอบครัวเราสองคนเนี่ยชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในการท่องเที่ยว ญี่ปุ่นคือ destination ที่เรียกว่าต้องไปทุกปีนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นด้วยกันค่ะ Thank you ค่ะどうもありがとうございました
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ก็ขอบคุณ Japan Expo นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ แล้วก็ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนญี่ปุ่นไทยที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ私は今少し話します。はい。皆さん、こんにちは。本当にありがとうございます。
ครับก็ขอบคุณ Japan Expo นะครับไทยแลนด์ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ปีที่แล้วเป็นปีที่ผมกับซีเนี่ยเดินทางไปทำงานที่ญี่ปุ่นบ่อยมากนะครับ แล้วก็ได้เจอแฟนๆญี่ปุ่นก็คือน่ารักมากๆนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้เดินทางไปญี่ปุ่นบ่อยๆ จะได้เจอแฟนๆบ่อยๆนะครับ ก็สัญญาว่าจะผลิตผลงานดีๆเพื่อทุกคนนะครับผมแล้วก็ยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านด้วย แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มางานวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ ขอบคุณทางคณะกรรมการนะครับที่มอบรางวัลอันนี้ให้ แล้วก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสานสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นนะครับ ก็ ไว้ว่างๆผมจะไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยๆนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราอยากจะไปด้วยครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ ขอบคุณ Japan Expo นะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสถานทูตประเทศญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับผมขอบคุณ GMMTV ที่ให้โอกาสได้มีโอกาสทำงานดีๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนนะครับ ก็จะทำผลงานที่ดีที่ตั้งใจที่สุดมาให้แฟนๆได้รับชมทั้งประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ต่างชาติด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ผมขอขอบคุณ Japan Expo Thailand นะครับสำหรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับ ก็ที่จริงแล้ว GMMTV นะครับมีโอกาสทำงานกับญี่ปุ่นในหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปถ่ายซีรีส์ที่นั่น หรือว่าจะเป็นการดัดแปลงผลงานจากญี่ปุ่นเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจที่ศิลปะบันเทิงเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนะครับ ก็ยินดีที่จะใช้โอกาสนี้ในการสานต่อความสัมพันธ์สองประเทศต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการทุกท่านมากนะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้รางวัลนี้ แล้วก็จะบอกว่าเหมือนผมโตมากับ culture ของญี่ปุ่นเยอะมาก แล้ววันหนึ่งเนี่ยรู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสได้แชร์ culture ของความเป็นไทยให้กับแฟนๆชาวญี่ปุ่นได้รู้จักเหมือนกันนะครับก็หวังจะตั้งใจทำงานต่อไปแล้วหวังว่าจะได้ร่วมงานกับทางญี่ปุ่นบ่อยๆนะครับお疲れ様です。
ครับผมก็ขอบคุณคณะกรรมการแล้วก็ขอบคุณงานJapan Expo Thailand 2025 นะครับที่ให้รางวัลพวกเราทุกคนนะครับผมก็จริงๆผมก็ดีใจนะครับที่พวกเรานะครับได้เป็นส่วนหนึ่งของเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่ทำให้ทางคนญี่ปุ่นนะครับรู้จักในวัฒนธรรมของเราด้วยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับผมก็ยังไงก็จะทำซีรีส์ดีๆออกมาอีกนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกเลยว่าซีรีส์ไทยเนี่ยมีคุณภาพมากนะครับผมก็เราก็จะแบบพยายามผลักดันไปที่ต่างประเทศเยอะๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมお疲れ様です
はい、最後に一言お願いいたします。
สวัสดีครับ ผมพิกาเม まずはこのような素晴らしい賞をいただき、本当にありがとうございます。
ก่อนอื่นดีใจมากนะครับที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติยศในขณะนี้นะครับ
10周年という記念すべき時に、本当にタイの素晴らしい方たちと一緒にこのステージに立てることを光栄に思っております。
อย่างแรกเลยดีใจที่ได้ยืนอยู่ในวันที่พิเศษครบรอบ 10 ปีงานนี้ แล้วก็ได้ยืนอยู่บนเวทีเดียวกันกับคนที่มีค่าและก็ทรงคุณค่าทุกๆท่านบนเวทีนี้ ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ครับ
これからもですね、タイと日本の交流がより深まることを願っていますし、僕にできることをしっかりと探して、僕自身もますますタイの皆さんと交流を深めていきたいなと思います。そして、日本の素晴らしさもですね、もっともっとタイの皆さんに知っていただけるいいきっかけを作っていけたらいいなと思いますので、皆さんもぜひ日本へ遊びに来てください。
อย่าเพิ่งกรี๊ดนะ ขอฉันแปลก่อนนะเขาบอกว่านะคะ ในขณะที่ผมเองก็ต้องพยายามเป็นอย่างยิ่งเพื่อที่ผมจะได้มีส่วนในวงการบันเทิง แล้วก็สร้างผลงานดีๆ ให้ทุกคนได้ชื่นชมกันในประเทศไทย ในขณะเดียวกันผมอยากจะให้ทุกคนชาวไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นกันด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเองจะพยายามเป็นคนที่สามารถเชื่อมต่อ2 culture นี้ให้ได้ดีที่สุด ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ เสียงกรี๊ด
ส่งเสียงหน่อยแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมและในโอกาสนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณภัทรอนงค์ ณ เชียงใหม่ครับรองผู้ว่าการด้านการตลาดนะครับเอเชียและแปซิฟิกใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับที่ให้เกียรติมามอบรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงคุณยุพเรศเอกธุรประการครับประธานบริษัท GU Creative จำกัดพร้อมด้วยคุณโทมิโทโรชิครับรองประธานบริษัท GU Creative จำกัดนะครับ
はい、本日受賞者の皆さんの記念撮影でございます。
ในโอกาสนี้ครับแฟนคลับส่งเสียงหน่อยเร็ว มาเรื่อยๆเลย
はい、ジャパンエキスポタイランドインフルエンサーアワード並びにジャパンエキスポタイランドアワード受賞者皆様おめでとうございます。
ขออนุญาตทำท่า infinity หน่อยนะครับ
インフィニティ。
infinity sign ครับ
นั่นแหละค่ะ เข้าใจค่ะว่าอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะคะ แต่ขอโพสท่า Infinity สักนิดนึงนะคะはい、おめでとうございます。受賞者の皆様、おめでとうございます。
ครับ ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ ขอวิดีโอหน่อยนะครับ gimbal เข้าเลยนะครับ
ภาพนิ่งค่ะขอภาพนิ่งนะคะ
ขอภาพนิ่ง
ภาพนิ่งค่ะ สตีล取ります。スチール取ります。はい、後ろの青いハッピーの方に目線お願いいたします。กล้องกลางเลยนะคะ โอเคです。โอเคนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ขอเสียงครับขอเสียงปรบมือดังๆครับและนี่คือพิธีมอบรางวัล
ขอบคุณมากค่ะ
Japan Expo Thailand Award 2025.
はい、以上をもちまして、ジャパンエキスポタイランドアワード並びにジャパンエキスポタイランドインフルエンサーアワードの授賞式終了とさせていただきます。皆様ありがとうございました。
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์นะครับรวม ไปถึงดาราศิลปินทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาละฮะและตอนนี้ครับก็เดี๋ยวให้พวกเขา